สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสินค้าเข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะแทรกเตอร์เข้าใหม่ล่าสุดของเรานะคะ รุ่น Kubota L4018 SP Special นะคะ ตัวนี้เป็น ตัวใหม่นะคะที่อยู่ในศูนย์เลยนะคะ วันนี้ก็นำมารีวิวให้ได้รับชมกันค่ะสำหรับท่านที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ยังมีมือสองไม่เยอะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รถจดทะเบียนปี 63 ค่ะ สวยแล้วก็ใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมนะคะ ใช้งานน้อยค่ะ 200 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ สีสันเดิมสภาพเดิมค่ะ ไม่ผ่านการตรวจหรือเช็คใดๆนะคะ ตัวนี้ก็ระบบพร้อมใช้ค่ะ สภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะคะ ในส่วนของตัวสีสันเครื่องยนต์นะคะ และสีสันบอดี้นะคะ วันนี้ก็ ให้ดูสภาพเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 40 แรงม้าตัว Special นะคะ หรือว่า 4018 SP ความสวยความเดิมนะคะคันนี้นะคะก็สภาพนี้นานๆจะเข้ามานะคะ แล้วก็หายากนะคะสำหรับ รถตัวใหม่ซึ่งจะมาเป็นมือสองนะคะ แล้วก็ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนาค่ะ แต่ชั่วโมงงานน้อยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ทุกระบบค่ะ ท่านที่ตามหานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ติดตั้งคู่ตัวรถมานะคะ ก็จะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างนะคะ ตราช้างนะคะ FD164E และด้านหลังสามารถเลือกได้อีก1ชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง2ชิ้นให้ค่ะ ราคาเปิดไว้นะคะอยู่ที่ 498,000 บาทนะคะ สามารถต่อรองได้ค่ะ รถจดทะเบียนปี 63 นะคะ ใช้งานน้อยค่ะ 200 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่จะมาชมจะมาทดสอบขับคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาได้เลย จอดอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 นะคะ ร้านอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี CP บ้านท่าค้อตำบลหนองบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบระบบนะคะ เครื่องยนต์ให้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะคูโบต้า L4018 คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Special นะคะ ก็นานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0875223883 095-3399988 นะคะ สามารถติดต่อหรือว่าแอดไลน์ ID หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็สามารถพูดคุยตามเบอร์โทรที่แจ้งไปได้เลยค่ะ ในส่วนของคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากไปด้วยนะคะกับ 4018 SP Special คันนี้นะคะ 498,000 บาทต่อรองได้ส่งให้ฟรีที่ 300 กิโลเมตรแรกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ของทางร้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ